ค่ะ สวัสดีจ้า มาพบกับช่องน้องแก้ม ปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิป ต่อจากตอนไปตลาดนัดนะคะ กล่องสั้น มื้อนี้เขาก็จะมาสอนทำ น้ำจิ้มสูตรเด็ดร้านดังนะคะ บ่ดังดอก
สูตรใดสูตรมนต์นี่ล่ะ
ก็ดังอยู่ สูตรยายมนนะคะ น้ำจิ้มสูตรยายมน <laughs> ที่หนูบอกในคลิปไงเป็นอดีต สูตรอดีตแม่ครัวร้านดัง แต่นี่เราไม่ได้เฮ็ดแล้ว เพราะว่า ต้องออกมาดูยายนะคะ มาเบิงบ้านเบิงหยัง เพราะว่ามีคนอยู่บ้านเนาะค่ะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่ไปตลาดนะคะ เราก็ที่มาสอนทำน้ำจิ้มหมูกระทะนั่นเอง บ่ได้สอนนะคะ แค่มาแบบ มาบอกสูตรเพราะว่าแม่นครับ อร่อย อันนี้ก็เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่อันนี้ก็เป็น
โทรทัศน์ให้ผู้เฒ่านั่นน่ะ
กระเทียมค่ะ ที่ปอกกระเทียมแล้วก็ เป็นพริกขี้หนูค่ะ เอ้ย
มันต้องมันแล้ว
อันนี้แม่ก็กำลังปฏิบัติยายอยู่นะคะ ต้องปฏิบัติยายทุกวันนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่ว เขาจะเฮ็ดน้ำจิ้มไปกินกับกุ้งของคุณพ่อประเวศนะคะ ขอบคุณพ่อประเวศอีกรอบนะจ๊ะ
กิน
แล้วก็มานั่งปอกกระเทียมกันดีกว่า
เป็นน้ำโทรทัศน์ไหนเองอ่ะ
มันเป็นน้ำแข็งวะ
มื้อนี้เขาก็จะไป
เป็นน้ำแข็งแหละมันใส่ดีๆอยู่
ว่าหนูไปตัดผมดีกว่าวะมันคือยาวแท้
แผงสายไหมเกี่ยวกับดาบ
คันผมยาวนี่มันเฮ็ด ผมยากเนาะตัวค่ะพ่อแม่เนาะ เวลาหนูก้าวหมอน ก้าวก็สิก้าวได้ คนละต้องง้างมือขึ้นไปเทิงพุ่นละ แต่หนูก็ชอบนะคะ ผมยาว อุ้ย
โอ้ยทำ
ถ้าหนูเห็นมีดจังซี่มันสิเป็นหยังบ่วะ มีดบ่เข้าแม่ อ๋อเข้าแล้ว
หายไปว่า
เราก็สิ ทำการ ปอก กระเทียมก่อนค่ะ ทำการปอกกระเทียม
ว้าตัดขาเราแม่ง
ช่วงนี้คิดว่ามาอยู่บ้านแล้วได้คลิปหลายๆมื้อนี้ อันนี้คลิปที่3แล้วนะคะ ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ อาซิมีสมีละ3คลิป เพราะว่าตอนเย็นเราจะไปไลฟ์สดกัน ไลฟ์สดกินกุ้งจ้า ตอนนี้ก็แล้งเลยเด้อค่ะ ซื้อเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็5:30น่ะสิได้ออกไปพอดี เอาหนูแกะเป็นตะเกียบวะนี่ แต่ตอนนี้ น้ำหลังบ้านหนูมันเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเด้อค่ะ เป็นตาเล่นแฮง ได้แล้วค่ะอันนึง เฮ็ดบักโดนได้อันเดียว เอ้ย เพียงแค่ปลายเล็บ เฮาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องฮอดไป บางคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเป็นหยังหนูมักใส่เสื้อตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่าหนูบ่มีเสื้อใส่ค่ะ มันมีอยู่แต่มันบ่งามนะคะ เพราะว่ามันใส่ออก เพราะเสื้ออันนี้มันใส่ออกไปเที่ยวได้ ส่วนมากหนูก็มีพู้นแหล้ว เสื้อกีฬาพู้นแหล้ว แต่หากบ่ค่อยสะดวกปานใด หนูก็มีแต่ตัวนี้ล่ะ ที่มักใส่
ผู้ใดขี่รถแม่เนาะเนาะน้ำมันรถเบิดกลางทางซะเนาะ ไอ้ยู่อีกแล้วเนาะบาทนะ ก็ถาม
พ่อบ่
แมน น้ำมันเติม40 บาท2-3 มื้อละ
หนูกำลัง ตั้งใจปอกกระเทียมนะคะ ถ้าปอกกระเทียมปุ๊บเราก็จะไปหั่น เอ้ย เอามันไปเด็ดบักพริกต่อ เด็ดบักพริกปุ๊บ แล้วก็จะไปปั่น น้ำจิ้ม
ไปใส่ท่านผอ
ไปกับน้อง น้องบอกพูดเลย
บอกกับ FC
สวัสดีกล้องนะเพื่อน
สวัสดีครับ
อันนี้พี่หนูนะคะ อ้ายที่ห่างกัน3 ปี
ลงไป
แต่ถ้าเรียนห่างกัน2 ปีค่ะ เพราะว่าหนูเข้าเรียนก่อนเกณฑ์นะคะ แต่มันก็ต้องขอเรียนก่อนเกณฑ์อยู่แล้วบ่เตอ
เร่งขึ้น
ก็จะของคอลเลกอนเกมไงก็มันของเกิด
เกิดต้นเดือนอะ
52ต้นเดือน
แม่นค่ะ
ห่างกัน3 ปี
แต่หนูห่างกับอ้าย3 ปี เพราะว่าตอนนี้อ้ายอยู่ปวช3แล้วค่ะ
มันบอกคือ
ม.6 แล้ว
มันต้องฝึกไงไม่ต้องดู
แต่เรียนเป็นสายอาชีพค่ะ
ว่าจะทำยังไงก็ทำไม่ได้
อ้ายหนูเรียนช่างยนต์ เป็นเด็กสร้างนะคะ
สร้างหัวมันเถาะ
เป็นเด็กสร้างสร้างหัวมันเถาะพะนะแม่หนูว่า
เด็กน้ำจิ้มเตอร์มากวนอันนี้ให้แม่ด้วยลูก เอากระทะมาแล้วก็คั่วกับทั่วตำใส่น้ำจิ้ม
เออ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 
ได้ไปซื้อเมียงคำเนี่ย
หืม
แม่เฮ็ดได้ทำแบบ ได้ไปเอาเมียงคำยังไง ซื้อของเพิ่น3-4มื้อนี่
หืม
ได้ไปซื้อเมียงคำ
ซื้อใส่
ในเมือง
เอ้ยไปห้ามเมียมานำเด้อ
เขาไปกับไปเขา
เออไปห้ามมา
ใส่พริกแดงแม่
แม่ไม่ได้ซื้อหมา
แม่ซื้อมาถุงนึงตัว
เอาแม่ในนั่นเดี๋ยว
จิ้มซีฟู้ดมันต้องให้แดงหน่อยนึง
นี่แม่เฮ็ดซีฟู้ด
น้ำจิ้ม
ก็ว่าอยู่แม่ก็ซื้อพริกอันสีเขียวๆ
อหย่างละ
เป็นแล้วเด้
จากน้อยพุ่นแล้วศาสตราจารย์พุ่นแล้ว ศาสตราจารย์ปีเตอร์
เฮ็ดน้ำจิ้มแค่พอกินเนาะจ้ะเนาะถ้าเฮ็ดไว้ค้างไว้หลายมื้อแล้วมันนี่ถือกินเหม็นเขียว ทำกินแค่เป็นคาบๆไป
อันนี้บอกจากมาสเตอร์เชฟ ไทยครัว
เพราะเราไม่ได้ผสมสารกันบูดหรือแป้งเหนียว
คั่วหลายบ่ได้แม่
ทอดเอาลงทอดเบิดเลยลูก
เอ้หนูได้หัวคลิปแล้ว แม่น้องแก้มเป็นอดีตเชฟหมดแล้วหมดแล้วของจริงหมดแล้วอดีตเชฟอ่ะ
ตั้งน้ำมันใส่
แต่เราเป็นอดีตนะคะเป็น
น้ำมันใส่แบบ
ตั้งน้ำมันใส่กระทะ
แต่ก่อนเราเป็นแม่ครัว
เราก็ลงเพราะนั่นน่ะแม่อีบอกดอกค่อยค้นไป
ร้านอาหารใหญ่ค่ะ มันเป็นร้านอาหารหม่อง มันอยู่
บ่เอ่ยซื้อ
แถวบ้านหนูอ๋อแม่ห้ามเอ่ยชื่อนะคะ
เออ ขอตังค์ซื้อแม่ครับไม่ได้แม่ชุดละ70 บาทได้บักหลายเลย
มันแซ่บคือเจ้าที่แม่เคยซื้อบ่
3 มื้อ4 มื้อซื้อได้กินอ่ะแม่
แม่มันเฮ็ดยากอยู่
คือรอ4 มื้อบ่
มันต้องมีเครื่องหั่นบ่เนาะไอ้บักพร้าวอ่อนน่ะบักพร้าว
วัยรุ่นเขาเก็บขายครับ
ต้องจองคิวเลยอ่ะ
เออเบิดไว้อ่ะเบิดไว้จัดให้เรา
อยู่ซอยใดของชัยภูมิ
ฮะ
อยู่ซอยใดของชัยภูมิ
เป็น
ขาคนเดินหรือยัง
อะไรล่ะเป็นเด็กน้อยผู้เป็นผู้ใหญ่แล้วละเกือบ30แล้วเพิ่น เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานดอกเพิ่นปล่อยเงิน เราบ่เฮ็ดขายเมียเพิ่นเฮ็ดขาย
อืม
มันแซ่บหั่นเด้
เราก็จะนั่งปอกไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวหนูขอปิดคลิปไปนั่งปอกก่อนด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ก็ปอกไปเลย
เอา
จากเมื่อกี้นะคะที่เขา แกะกระเทียมกับแกะพริกเอาไปล้างมาแล้ว แล้วก็ รากผักชีที่เราหั่นแล้ว เอามารวมใส่กันกับเครื่องปั่นจ้ะ รวมใส่กันกับเครื่องปั่นเนาะ มันอาจจะเสียงดังแน่เด้อ
อันนี้ใส่เครื่องปั่นนะคะ
นี่ก็เป็น น้ำตาล ที่เราเชื่อมแล้ว น้ำตาลที่เราเชื่อมมาแล้วปล่อยให้มันเย็น ทีนี้เราก็จะมาปั่นบักพริกก่อนนะ โอเค
ให้เล่นไว้บ่ได้บ่ ก็ต้องตั้งเหมือนเก่า
ตั้งนั่นแหละมันดัง แต่เฮามักละเอียดบ่ละเอียดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็พอหยาบๆ
สีน่ากินมากครับ ปั่นพริกกระเทียมค่ะ แล้วก็ ปั่นแล้วก็มีรากผักชีเนาะแม่
แม่น แล้วก็มีถั่วลิสง เขาจะใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่เฮามักเนาะอันนี้สูตรของแม่หมนจ้า นี่สูตรของแม่หมน เฮ็ดกินกันเองจ้ะ ต้องบ่ต้องไปซีเรียสหยัง ผงนัวเฮามักหน่อยมักหลายใส่อย่างเดียวเลยจ้ะ สองรอบ เนี่ยมันจะเป็น
เอาแม่ละเอียดอีกหน่อยเพียง
แบบเนี่ยเอาเราชอบละเอียดละเอียดเราชอบละเอียดอีกแล้วก็ ปั่นอีก
เอา เป็นยังไงแม่
โอเคจ้ะ โอเครอบนี้ละเอียดยิบ
เขาไม่ได้จ่ายนะคะ เครื่องปั้นเพิ่นไม่ได้จ่าย เขาจ่ายเองค่ะ
บ่มียี่ห้อ
เมื่อกี้แม่เท ไอ้พริกกับกระเทียมที่เขาปั้นไว้เทใส่น้ำเชื่อมด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำเชื่อมที่เขาเฮ็ดไว้
ทีนี้แล้วก็ปรุงตามใจชอบ มักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวมักเค็มก็ใส่เค็มมักส้มก็ใส่ส้มจ้า เสียดายเพียงเนาะเนาะเสียงขูดอัดอีดังแน่
จะเป็น
วันนี้เราก็จะปรุงค่ะ
จ้า เอามาทายใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ นี่ปรุงตามใจนะคะ นี่เป็นสูตรแม่แม่จะใส่ อย่างก็
ซอสพริก
ซอสพริก นี่ซอสพริก
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
สูตรใดก็ใส่จ้า สูตรใดที่ถือนั่นแม่งของแม่มนล่ะ น้ำปลา มะนาว เดี๋ยวเลยจ้ะ ตอนเฮ็ดตลอดมันรู้อยู่มันส้มมันเค็มจ้ะ
อันนี้น้ำส้มสายชูค่ะ มันอาจจะเฮ็ดวิธีเฮ็ดอาจจะดูอันตรายนะคะ <laughs> แต่แซ่บคือเก่าจ้า พู้น แซ่บก็แซ่บ อันนี้เฮ็ดกินเองนะคะบ่ได้เอาไปขายเด้อจ้า เฮ็ดแบบบ้านๆ นี่ก็เสร็จแม่นบ่เนี่ย
เสร็จแล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็ใส่ หยังวะ ผักหยังบ่รู้ค่ะหนูบ่รู้
ผักชี
อ๋อผักชี เพีย แป๊บเดียวค่ะข้าวเดียวเสร็จ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
นี่ โอเคจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ไปก็เบิ่งไปเป็นหยัง
ค่ะเมื่อกี้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มเสร็จไปแล้ว
เมน
อันนี้ก่อนที่จะได้ออกบ้านนะคะก่อนที่เราจะไปอาก็ต้องมา นั่งทำให้ยายกินก่อนคนแรกเลย ในอันตอนที่ท้ายนั่นหนูลืมเอาใส่กุ้งให้เบิ่งนะคะแต่กุ้งมันตัวใหญ่มากดู หัวบักเอฟเลยควันออกเห็นป่ะคะ อันนี้หนูก็จะมาแกะกุ้งให้ยายเพราะยายไม่ได้ไปด้วยนะคะคันเอายายไปนำก็ ยายก็คงสิอยู่บ่ได้นะคะเพราะว่าทางมันบ่ค่อยดีนำ มันเลยไปยากแน่ ก็เลยต้องทำให้ยายกินเป็นคนแรก แต่กุ้งมันน่าสิฮ้อนมากเลยอ่ะ
เป็นอย่างเล็ก เรื่องมันไม่รู้เรื่องไง
อันนี้แม่ไปต้มให้ยายนะคะหนูก็มานั่งแกะแล้วก็ต้องมาเฮ็ดให้ยายกินก่อน
โอ้
เราต้องปฏิบัติยายให้เสร็จก่อนทุกอย่างนะคะเขาก็ที่ออกไปใช้ได้ แต่เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะส่วนมากอีแม่อีเป็นคนเฮ็ด
ไม่ต้องกินเสียงเหรอ
โอ้ยฮ้อนเนาะพ่อ แม่หัวไปเอา ฮะ
ทานน้ำก่อนก็ได้ลูก
น้ำ
เออ
อ๋อ
อะไรคุณยาย นี่ละมึงแค่นี้
เมื่อกี้กุ้งมันห่อนเกินค่ะ
บ่แม่นบ่แม่นแบบสั้นล้างเลย ล้างแล้วก็ไปเทงจ้ะ อยากเอิ้นว่าพานน้ำเทออก แช่น้ำจักหน่อยก็
หนูขออนุญาตไปปฏิบัติกุ้งก่อนค่ะ เอามาแกะกุ้งต่อ เมื่อกี้ไปเปลี่ยนภาชนะใหม่ค่ะ โอ้มันเซาฮ้อนแล้ว เอ๊ะ หนวดกุ้งทิ่มหนู อู้เนื้อเด้ง แต่แซ่บแท้
ถุงเดียวพอ
เป็นกุ้งที่พ่อประเวศซื้อให้นะคะ
โอ้ยฮ้อน
กุ้งเนื้อเด้งมาก อันนี้แม่หนูเอาไปสะดุ้งน้ำ เอ้ยบ่สะดุ้งดอกก็ต้มเนี่ยแหละค่ะ ต้มให้มันสุก แกเอาเบิดโตบ่นะแม่เหลือหางบ่
บ่ ให้ยายกินเนี่ยมันเหลือหาง
แต่เพื่อยายได้จับไง
นั่นน่ะเออ เออสนะเก็บ
น่ากินมากค่ะ
ได้ราดน้ำจิ้ม เอ้าปลาหมึกได้เอาปลาหมึกออกไหม หมึกไปเออ
อันนี้แม่ก็ลวกปลาหมึกให้ยายนำนะคะ คนเดียวลำพังหากต้องการจะทำไง มื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นหนูก็สิกลับบ้านแพงแล้วค่ะ เพราะว่า พรุ่งนี้จะ อีเริ่มซ้อมสคริปต์อีกแล้วเป็นสคริปต์ใหม่นะคะ ช่วงนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนตามแบบคนเบิ่ง เพิ่นคอมเมนต์มาจั่งใด ทางวงเพิ่นก็อีปรับให้มันดีขึ้นนะคะ มันก็เลยอาจจะมีความแบบเปลี่ยนดุแหน่ หยังแหน่ค่ะ แกะกุ้งปุ๊บก็จะราดน้ำจิ้มให้ยายอีก เพิ่มรสชาตินะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มแม่อร่อย แม่บอกอย่าเหลือหางแต่หนูเหลือหางไว้แล้ว <laughs> หัวกุ้งใหญ่มากเลยค่ะ คันเอาไปย่างนี่แซ่บเลยเดะ ตอนนี้หนูตั้งใจแกะอยู่ มื้อนี้ตอนแลงบรรยากาศดีดีค่ะ เสียงนกเสียงกา น้ำขึ้นมาอีกแล้วค่ะตอนนี้ เราก็ชิวค่ะ เพราะว่า มันทันยังขึ้นทันได้ฮอดถึงบ้านค่ะ
อ้าวหัวกุ้งลูกก็แก่ให้ยายพร้อม
แกะบ่เป็นนะ คลิปนี้อาจสิยาวแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ามันต้องต่อกัน คันเฮ็ดหลายๆคลิปก็เดี๋ยวมันสิบ่มีคนเบิ่งค่ะ <laughs>
เนี่ย
หมดแล้ว ไม่เอาฮอดเปลือกติ
โอเค เออแยกจะสวย
เรียบร้อยล้างมือก่อนค่ะ น่ากินมาก แล้วก็จะเอาไปราดน้ำจิ้มให้ยายกัน เสร็จแล้วน้ำจิ้ม แม่น้ำจิ้มอ่ะ
แม่กินข้าวใส่เลยเด้อเอาแบบสูตรบ่เผ็ดนะลูกอ่ะ
อ๋อ นี่แบบคนละสูตรนะคะ
เอาแบบบ่เผ็ดให้ยายจ้า
แม่ตะเกียบหรือซ่อนไอ้ซ่อมติ
ส่วน
ซ่อมให้ยาย เอาไปให้ยายกัน อันนี้เมนูพิเศษ แต่เด้
ไป
ป้านยัง กินว่าเบิร์ด
บ่อยากเมียหนูน่ะนะ
เบิร์ด
เออเอาชนิดที่มันแห้งที่สุดอีกทีเดียวตายท่าทีเลยเด้อ
เดี๋ยว
ตายเลยเหรอ มามา
ขออนุญาตวางกล้องก่อน
มานี่แม่ตั้งให้
บ้าบ่มาซื้อยาเมียหนู
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น
เห็นตากูบ่นี่โกนโกโกอยู่นี่
หนึ่งวันของน้องแก้ม
แค
กูบ่ได้นอนเบิดคืนหนูอยู่เฮียนแตกโขกโขกอยู่
ปหน้ายายโอเค
อันนี้ขออนุญาตทาปกคลิปก่อน
เอาตังค์นี่
ยังไงวะ
ไม่จ่าย
เอาไปแคป เสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นหนึ่งวันของน้องแก้มนะคะพ่อแม่พี่น้อง อู้ ดูน้ำขึ้นมาอีกแล้ว ก็เขาก็บ่สนใจอย่างแล้วค่ะตอนนี้ ค่ะ มื้อนี้ก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอขอบคุณท่านที่เบิ่งจนจบคลิปด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ